ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันเสาร์วันแรกของปีเลยนะครับเนาะ2025นะครับและวันนี้พี่ก็มีตั้งค่าดีๆตั้งค่าเด็ดๆนะครับมาให้เป็นคลิปแรกเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นตั้งค่าแรกของปีนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับดีแน่นอนนะครับเนาะก็คือพี่ไป test มาแล้วนะครับใช้เวลานะครับเนาะตั้งแต่ 2024จนถึง 2025 เลยนะครับเรียกได้ว่า test กันข้ามปีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าตัวนี้นะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอาไปทัวร์นาเมนต์1-1นะครับเนาะหรือว่าเอาไปล่าเพชรนะครับเนาะเวลาเขาช่างห้องแจกเพชรอะไรประมาณนี้นะครับในการดึงหัวนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มให้แน่นอน 100% นะครับเนาะคลิปนี้นะครับเพราะว่าพี่ไป test มานะครับเรียกได้ว่า3ระบบเลยนะครับ test คนที่ดึงหัวไม่เป็น test คนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและ test กับคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับเนาะคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไป10นัดเข้าหัวไป5นัดนะครับส่วนคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับเนาะก็ดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับเนาะส่วนคนที่แบบว่าดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับว่าตั้งค่านะครับเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับทำให้เราเก่งขึ้นและดึงหัวได้ดีมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับฝีมือมีก็จริงนะครับแต่ถ้าตั้งค่าไม่ดียังไงก็ดึงไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะอาจจะขึ้นนะครับก็คือ2ใน10อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรามีตั้งค่าดีนะครับเนาะต่อให้เราดึงหัวไม่เป็นเราก็มีโอกาสติดหัวอยู่ดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนไหนไม่เชื่อตั้งค่านะครับเนาะก็ลองตั้งค่าเป็นศูนย์แล้วดึงดูนะครับถ้าคิดว่าฝีมือตัวเองดีนะครับถ้าไม่ลองตั้งค่าก็ไม่รู้นะครับน้องมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับตั้งค่าแรกนะครับเนาะก็คือพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับและจะเริ่มจากทั่วไปนะครับเนาะสำหรับทั่วไปพี่จะใส่อยู่ที่155นะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอัปเดตมา patch ใหม่นะครับเนาะพี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับก็คือตั้งต่ำไม่ได้เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าต้องตั้งประมาณนี้นะครับถึงจะเข้าหัวดีนะครับและตั้งสูงกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกล้อง red dot นะครับกล้อง red dot เป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะและเป็นกล้องที่แบบว่าทุกคนได้ใช้เยอะที่สุดนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็คือเป็นกล้องที่หลายคนนะครับเนาะไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าถ้าตั้งผิดพลาดขึ้นมานะครับจะดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้นะครับอยู่ที่185นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะจะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับ scope คูณ2นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอัปเดต patch ใหม่มาตั้งต่ำไม่ได้เลยนะครับให้ทุกคนตั้งอยู่ที่200นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะเร็วนิดนึงนะครับแต่ก็ขึ้นหัวดีแน่นอนนะครับเนาะก็ลองตั้งกันได้นะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าถ้าตั้งแบบนี้นะครับเนาะจะเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนก็ตั้งอยู่ที่ 200นะครับเนาะง่ายๆเลยนะครับสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับทุกคนและวันนี้นะครับพี่มีบอกแบบละเอียดเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้อยากตั้งนะครับเนาะก็จะได้ตั้งแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่ 200 เหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่นะครับเนาะหรือว่าอยากตั้งตามพี่นะครับตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่ 200 เท่านั้นนะครับทุกคนก็ถือว่า scope คูณ4นะครับก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับว่าจะเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับแล้วก็ต่อมาลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอยู่ที่ 200นะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นมุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 150นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับอันสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่เปิดนะครับก็สามารถตั้งเป็นศูนย์ได้นะครับแต่ถ้าคนไหนเปิดนะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับเนาะให้ตั้งเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าดีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมแนะนำให้ตั้งตามพี่เท่านี้พอนะครับเนาะส่วนที่เหลืออยากตั้งแบบไหนอะไรไงตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้ตามใจเลยนะครับเนาะสำหรับที่เหลือนะครับทุกคน แต่ถ้าอย่างที่พี่บอกนะครับก็คือต้องตั้งตามพี่เป๊ะตามที่พี่ขึ้นให้ดูตอนนี้นะครับเนาะอันแรกก็ใส่เป็นเริ่มต้นอันที่2ให้แสดงเมื่อ scope อันที่3ให้เปิดนะครับเนาะและเปิดมายาวๆนะครับเนาะมาปิดตัวที่8นะครับเนาะแล้วมาเปิดตัวที่9นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะว่าจะตั้งแบบไหนอะไรไงนะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและต่อมาสำคัญจุดนี้นะครับเนาะย้ำว่าจุดนี้สำคัญนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับถ้าคนไหนไม่ตั้งตามพี่เสียใจมากๆเลยนะครับเนาะอาจจะตั้งตามที่ตัวเองถนัดก็ได้นะครับเนาะแต่ที่สำคัญนะครับเนาะอาจจะดึงหัวยากนะครับแต่ถ้าตั้งตามพี่นะครับเนาะรับประกันนะครับว่าขึ้นหัวโคตรดีนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้นะครับมีการ test มาเป็นหมื่นๆครั้งแล้วนะครับเนาะก็คือมือถือหน้าจอเล็กนะครับตั้งอยู่ที่49นะครับเนาะรุ่นที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะตั้งอยู่ที่59นะครับเนาะส่วน iPad ในคอมตั้งอยู่ที่69นะครับเนาะก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่ได้ยากนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งง่ายๆแบบนี้เลยนะครับส่วนลูกศรขีดแดงนะครับเนาะสำหรับลูกศรสีแดงนะครับเป็นการขีดให้รู้นะครับว่าตำแหน่งการวางปุ่มอยู่จุดไหนอะไรยังไงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมามาพูดถึงเรื่องกราฟิกกันบ้างนะครับสำหรับกราฟิกนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นแล้วกันนะครับเนาะมือถือกลางๆเล่นได้กระตุกบ้างนะครับแนะนำให้เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะแต่พี่ให้ตั้งเป็นราบลื่นดีกว่านะครับถ้ายังกระตุกนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนมีมือถือแรงนะครับเนาะแนะนำให้ตั้งเป็นมาตรฐานหรือว่าระดับสูงไปเลยนะครับเนาะเพราะว่า ถ้าเราตั้งมาตรฐานหรือว่าระดับสูงนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะได้ในส่วนของภาพคมชัด2มานะครับก็คือเราจะรู้นะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์ในเกมนะครับอะไรสวยบ้างนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือไม่ไหวนะครับก็ตั้งเป็นราบรื่นดีกว่านะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ DPI LS นะครับเนาะตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับเนาะ DPI Android ตั้งที่ 400 หา 900 DPI นะครับสำหรับคนที่อยากตั้ง DPI นะครับเพราะว่ามือถือของพี่ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้นะครับเนาะสำหรับเรื่อง DPI นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าวันนี้แจกให้แบบละเอียดแล้วนะครับและคิดว่านะครับทุกคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มให้มากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้มานานนะครับเนาะและขอมานานนะครับขอมาหลายคลิปนะครับวันนี้ก็เอามาแจกให้แบบเต็มที่เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1กำลังใจแล้วกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์และ1คอมเมนต์นะครับเพราะว่าเวลาพี่แจกเพชรนะครับพี่ก็จะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย